ทิ้งมีอีกแล้วครับ
มีน้
<laughs>
ควันหลงเข้าศาลาครับ นี่
มันเอาไปคิดเบ็ดนี่เลยปรากฏไปดีไปดีเงา
ผานหนุย ทีมงานสอพินโย
พอเจ้า ดึกๆรุ่นเนี้ยโอ
ตอนนี้หมู่เฮาอยู่กันที่
้ นี่
ป่านงัวของพานหนุยนะครับ
เออตีน้ำโลดเนี่ย
กำลังทำ
ว่าเขาจำละดดใส่ดดใส่
กับข้าวกับป่ากันอยู่นะครับเนาะ
โอ้ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่มันต้องไปคิดมันต้องไปบักเบ็ดอะไรอีน่ะ
นี่งัวของพานหนุย งามก็ครับท่านผู้ชม มีมีแกง มีแข่งัวนะครับมีเป็ดมีไก่มี อันนี้ก็ไก่ตอกอีกอะ ไก่ตอกหายไปไหนหมด
ำกินข้างนอกอะ
ก็กินลายมัน
เออไก่ตอกมาอยู่ครับผม เอาไว้โอกาสหน้าก่อนมาถ่ายให้พอ
อินซีก็มีนะอินซีบินไปพวกเรา
<laughs>
น่ะเอาเอาเอาเซตเอสละพันเอสพันเอส
อ่าครับวันนี้
คนน่ะพันเอสอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้า
นี่พอพันเอสลงกันได้
นี่
<laughs>
ปานเอสเป็นเชฟครับ
วางคอน้ำหาขึ้นดู นะ
เชฟสุปาร์ตี้
นี่นี่นี่โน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 
ข้าวหอมครับข้าวหอม
อย่า
มีน้อยหนึ่งนะครับเนาะเทศกาลงานบุญ น้อยหนึ่ง มันเปิง <laughs> ต้มไก่นะครับเมนูของเราวันนี้นะครับบาย
นี่นี่เข่งแข็งนั่น
เชฟ
เข่งแข็ง
นะ อันนี้อันนี้ก็คือเครื่องเครื่องปรุง เนาะมันห้องเครื่องปรุงอย่า
อืม
เครื่องปรุงนะครับ มีข่าจะไคร้ ต้นหอมผักชี อืมแล้วก็ มะนาวครับ
มะนาว
หอมแดง แล้วก็มีตำส้มลูกจิ้นยักษ์ หมะมัน
ยินยักล้ำก่อนนะ
<laughs> แล้วก็ มาม่าเหมือนเดิมครับ
ขาดไปได้เลย
ขาดได้เลยมาม่าสำหรับ
จ้ะครับ
ซุ่มนี่นะครับ
พันเอ็ดเนี่ยอย่างมูนะพันเอ็ดอ่ะ จ้ะ เอเตียวมาละ
เดี๋ยวรอสักคำนะครับเชฟของเขากำลังจะทำการ
น่ะ
ลกขนไก่อยู่ครับ
เอ็ดมากันเอ็ด
ได้กินไม่ได้หมู
มาใส่บอก
สักโบก่อน
น่ะพันเอ็ดเดินมาครับ เออ พันเอ็ดเนี่ยคือกล้องขนาดนะ
อืม
โอ้
เพียวๆน้ำบะต้องเดี๋ยวท้องเสียว่ะ
เปิดไม่ได้กันตัวได้คนเดียวพันเอ็ดนะ
อืม
นี่นี่มันยอมแล้วหน้าไปแล้ว
ท่านผู้ชมครับการดื่มสุราเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
พอเจ้าของโง่กินมาได้
<laughs>
คือมาเมิน
แอดกินมาได้ครับแอดมวยอยู่ครับบ่สบาย
คือมาเมินแล้ว สาขานะครับตากล้อง
พันหมงผู้นี้ ป่าบ้าเขาต้องถึงแล้วไหม
ไปคนนะ เมียโดนทักเงียงวะ
ปุ่นตูนบะ จำมาได้สักวันนะ
เห็นไหม ป่ายังออกนี่
ป่าบ้า
โอ้ป่าดุกนี่นะบ่ไหวแล้วกันลงมาได้แล้วบ่เฮ้ยนะเสียว
No, ผมจะสวักปลาดุกเดียว
เดี๋ยวก็ได้เจ็บเหมาะ
เอ็ดเอาเอามาเผาวะ
เผาเผา
โอ้ฮะแบบจะนี่ฮะโลกหัว
อ่าแล้วครับโอ
โอ้ยาบ้าบุบนะ
้ ป่ายังวะป่ายักป่ายักครับ
ฮะ
หามหรอวะ
ป่าบ้าใช่ไหม
มีแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เออโดนหลักเนาะหลักเนาะ
ฮะ ดีเนาะ
เนาะหลักเนาะ
ป่า ป่าลากเบ็ดของพัดจะวางไปปุ่นแล้วครับกลางหน้าปุ่นแล้วครับตอนนี้กำลังไปตามล่าเบ็ด
ไม่ฮันเพียกับขาเลย
ขาขาอยู่
จะเลิกนี่มันเลิกอะ
กับเขาต้องแห่กันผู้รู้
ตะกี้ตะกี้ มาตันมึงครับโดนป่า งวบเบ็ดเข้าไป
โน่
ต่อป่า
เนี่ยหันตัวไปก็เออไปนะ
โน่ลากเลยโน่
เออไปอยู่ผักลายเลยไม่กี้เนาะ
ใจเลิกวางฮะนะใจเดียวมีมาไปเลิกเลยนี่
เอานะไปเวลานั่น <laughs>
อ๋อกัดแก้เดียวลงฮะเนี่ย มาใจเลิกโน่ โน่
เอาละครับฟ้าสว่างมาแล้วครับ <laughs> ตัวเอาเบสตัวเจ้าเก่าแล้วครับ
ฮันน่ะไม่ฮันโน่
ค่อยๆลาวเข้ามาหน่อยพี่
พอพอความพยายามของเปิ้น
ไม่จะรุดนะ โอ้ไปกลางละ
เกี่ยวสายไว้ นะ
ไปไหนถ้ามันติดล่ะ
ดูกี่ขึ้นแล้วดู ป่าปะเหลีย
<laughs> เหลือกระเบ็ด โอ้มาได้กินนะบ่เฮ้ย
กี้ลากไปเนาะ
ไม่ไม่ไม่
เสียดายครับท่านผู้ชมไปแล้วครับป่า <laughs>
ป่าลึกไปไหน
แล้วครับผมขณะนี้ต้มไก่ของเขาก็ พร้อมรับประทานแล้วนะครับน่ากินก็ครับผม
ไปลึกไปดู
แล้วตอนนี้เขาก็มี สมาชิกวงมาเพิ่มนะครับ มีสบตสายันแล้วก็อันเอ
เอาไปไรกว่าเนี่ยไปนะ
มาแล้วครับครบเซตเลย
แล้วไปเมื่อไรหู้เนี่ยนะ
สมเกียรติสมศรีก็มานะครับโอ้
เออสวัสดีครับ จะลองเรียบร้อยครับ
ลอง
ขอกินลูกจิ้มกันครับ โอ้
เดี๋ยวมารุ่นเบ็ดกันน้อยนะครับ
อันนั้นอันนั้นมันว่าไม่ได้กินของของตานั่นนะของตาของรุ่นนู้นนะ
ตอกรอกที่เด็ก
โอ้เตรียมต้มไก่ครับ
นี่ยังบักกินยังมาได้ตัวแต่ครับผม
เตรียมต้มไก่
รอเพื่อนเลยอ่ะ
แต่เอาเอาเอาเนี่ยบอกคอยรอตอนนั้นแต่เอาคนอะ
หมง channel
ก็
สวัสดีเจ้า
เอาคน
ตามด้วย
เนี่ยคนไทยคลิป คนไทยคลิป สอบพิญโยตอนนี้รวมทีมงานกัน
ตากล้องอีกอ่ะ
ในตามีกล้องนะอืม
จะแตกกระบะ
ไอ้นี่ไอ้หนุ่ยเพื่อน
หาถ่ายคลิปอยู่คุณยาอู้บัตรสุภาพกะ
เพื่อนเจ้าของหอ ผู้ช่วยหนุ่ยผู้ช่วยหนุ่ย
เฮ้ยสองยกสารากพัดครับ
เออสลากพัด
นี่เพื่อนเพื่อนฮักเอ๊ะ
กินข้าวสลากครับสลากพัด
เฮ้ยยุครับยุใส่เบสครับ
บอกว่า นี่เพื่อนฮักเอ๊ะ
อืมจ้าครับตะกี้ไปเป่าไฟไปดังไฟมาหน้ามืดหมดครับ
มาละกันมาได้ขอบอกเลยนะถ้ามันโทรมาต้องมาหามัน
ฟันสว่าง
เงือกใจครับ
นี่ฮักกันขนาดนั้น